สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะหลังจากที่อัปเดตไปนะครับมีทั้งการ buff nerf เกิดขึ้น เอ็ม สิบสาม ก็เป็นหนึ่งในนั้นและ เอ็ม สิบสาม นะครับก็ตอนนี้มีมาขาย skin แดงอีกแล้วนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองแต่ส่วนเรื่องของ buff นะอย่าไปสนมันเลยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับก็มาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะคุ้มไหมกับการซื้อใช้ระยะยาวสำหรับ skin แดงของ เอ็ม สิบสาม นะครับเพราะว่าปืนปืนนี้ก็น่า ดีพอสมควรเลยนะแต่ไปดูว่าณปัจจุบันยังดีอยู่ไหมไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาจ้า Shoot House ครับผมกับ Hard Point มาดูกันว่า เอ็ม สิบสาม ในด่านใกล้ๆอย่างเงี้ยยังจะไหวไหมไปฮะ ปัจจุบันเจอโอไออูดเนี่ยคือหนักๆเลยฮะ เอ็ม สิบสาม โอ้โหแทบไม่มีที่ยืนฮะชีวิต หืม ใครอยากจะซื้อปืนแดงก็รอดูคลิปเออวะ เว้ยนะ จะซื้อปืนแดงรอดูคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมบอกเองผมไม่เคยโกหกแล้วปืนไหนที่ไม่ดีผมก็ไม่เคยอวยนะครับ โอ้โห ไม่ได้ยิงซักตัวแม่งหายไปไหนหมดเดี๋ยว อืมไปไหนเอ่ย มีไหม ชุบ เฮ้ย วัดกี่นัดอะ เจอชอปเปอร์สามนัดครับโอ้โหเมื่อกี้ คือ meta สามนัดจุกๆอะทุกวันเนี้ย มีแต่ปืนสามนัดทั้งนั้นเลยอะ โอเคข้างหน้าครับ อืมลูกซองจะไปไหนเอ่ย ฮึบฮึบ ซึบซึบ มาไหม ก็มาดิวะไอ้เฟนเนกนี่สองสามรอบแล้วนะที่มันหลอยผมอะ มานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิ โอเค อ่าฮะ ฝั่งนี้ อืมเรียกก่อนเรียกก่อนกลับมาเรียบร้อยฮะ อยู่ดีๆมูกลับมาอย่างนี้ก็เรียบร้อย รอดูก่อนครับฟึบ ข้างหน้ายังไงเอ่ยเอ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรฮะโดนหลอยแบบตึงๆอ่ะหลายครั้งละฉุนละอันนี้ ก็มาดิวะก็มาวะ ยังไงเอ่ยจังหวะนี้ฟึบ อารึบ ฮารึบข้างหน้าโอ้โหยังไงซิกแซกกันข้างหน้าอุ้ยเพื่อน โอ้ยไอเฟนเนกนี่แม่ง ผมเจอตัวเฟนเนกนี่คือแบบจังหวะที่แบบไม่เคยพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีแล้วทำไมซูมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยปืนนี้ เออ เออเดี๋ยวไปโดนนี่ไง คืออยากเจอเจ้าเฟนเนกแบบจังๆหน้าสักทีแบบพร้อมหน้าพร้อมตา กูแสบ ฮึบโอ้ยกูแสบ โอเค ตั้งตัวก่อนครับแสบตามากเมื่อกี้ ปึ๊บมาเลย อยู่ไหนครับ ข้างหน้าไม่มีนะฮะจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอ่ะ อือหือ โบะเข้าให้เนี่ยล่ะ มาไหม โอเคครับเราคุมอยู่จุดนี้เลยแล้วกันนะฮะ โหเยอะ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  โอเคช่วยเพื่อนยิงก็พอ โอ้โหโอ้โหจะเอาอะไรไปรอดอ่ะมันแฟดขนาดเนี้ย จังหวะแบบแปลกๆอืมจังหวะแบบแปลกๆจังหวะนี้ มาสิ ดักครับผม แต่ skin เอ็ม สิบสาม ผมพูดตรงๆนะผมบอกแล้วนะครับเรื่องของการขายเนี่ยผมผมผมเป็นกลางอยู่แล้วนะถ้า skin ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะผมให้ skin กระต่ายนะ แต่ skin แดงคือ skin ที่รองลงมานะครับสำหรับ เอ็ม สิบสาม ปืนเดียวนะเออ มาจากฟึบยังไงข้างบน มีเสียงคนอยู่แต่ว่า ไม่ทันนี่ไง ลูกซองอะไรงง ขึ้นข้างบนหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยมันจังหวะแบบเนี้ย โอ้คนที่เล่นเฟนเนกเขาเก่งเรื่องจังหวะมากเลยนะแบบว่าผม <laughs> เขาเก่งเรื่องจังหวะจริงนะเมื่อกี้มันไม่ได้ฟุกนะครับมันเขาเก่งจริงๆเขาเออจะบอกเขาฟุกไม่ได้นะครับ บางจังหวะเขาเก่งจริงนะ เพราะว่าเขาก็เอาผมได้ตลอดเลยอ่ะ อืมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวอ๋อโอเค มาฮะ นี่ปาดไปดิจังหวะแบบนี้ ซึบ ฮึบ ปึ๊บปาดยังไงครับซิกแซกอาจจะเวียนหัวนิดนึงครับขออภัยครับมันต้องเร็ว ไม่เร็วไม่ได้ปึ๊บปึ๊บโดนอีกแล้วฮะคอน ปาดมาอีกแล้วหนึ่ง ข้างหน้ายังไงข้างหลังเข้าเดี๋ยวหลัง มาสิข้างบนปึ๊บบึบจบนะ จบนะนี้โอเค รอครับ ข้างหน้าไม่มี อืมเรียบร้อยให้อีคูไลเซอร์ครับ เรียบร้อยฮะ เฮ้ยโอ้โหอันนี้ โกไลแอด เขาไปเก็บของใครมาว่าโกไลแอด อืมเรียบร้อยฮะ ตัวหนึ่งครับ มาเด ก็มาเด เอ้ยอ๋อหออร่อยเลยอย่างงี้ ก็มาดิครับ อือหือ เข้าลำบากครับเพื่อนเราเล่นหลังจุดเยอะเกิน เพื่อนเราเล่นหลังจุดแบบเล่นทำไมอะไรงงอ่ะเข้าใจปะ ไม่ไหวครับเพื่อนเราไม่ไม่เดินอ่ะเพื่อนมันยืนอ่ะมันเอ๋ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้นะ
One hour later.
มาผมต่อตาที่สองครับกระด่านไกลบ้างเมื่อกี้นี่นะครับผมเป็นด่านใกล้นะฮะอันนี้ ขอไกลมั้งดูซิไหวไหม ไกลๆก็ไหวอยู่เดี๋ยวมาดูไกลๆมันจะไหวไหมเพราะว่า เอ็ม สิบสาม นะครับมันคุมปืนค่อนข้างจะ โอเคเลยอะแบบมันยากนิดนิดหน่อยนะครับไม่ได้ถึงกับง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ง่ายนะอยู่ในขั้นง่ายแต่แบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ขนาดแบบไม่ต้องคุมเลยนะครับ โอ้ไม่ไหวครับอันนี้เยอะรอครับรอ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  ปาดไปหนึ่งครับ อันนี้อยู่แล้วแน่นอนต้องมา ข้างหน้าโอ้ผมไม่น่าเดินเลยว่ะ มาฮะข้างหน้าเรียบร้อยฮะ โอ้โห จังหวะนี้ในจุดเพื่อนเราเอาหมดแล้ว โอเคตอนนี้จุดเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปข้างหน้านู่น ไม่มีใช่ไหมตรงนี้เพื่อนเราเกิดนะครับผม ข้างหน้าเยอะมาดิวัดเป้าไอ้น้องระยะอย่างนี้ วัดกันไม่ออกด้วยนะอันนี้ เขาไม่ออกเลยแฮะหรือเขาจะอ้อมวัด อย่าบอกนะว่า เขาอยู่บนหัวเครื่อง นี่ไง เรามีอันติครับเดี๋ยวเราเอาอันติยิงไปหัวเครื่องโอ๊ะมันซูมอะไรขนาดนั้นน่ะ อืมโอเคเอาอันติยิงไปหัวเอายิงไปหัวเครื่อง เออโอ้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  ขออนุญาตเขาจุด มีไหมมีมาไหม ไม่มีใครมาเปิดอันติฟรีนะเนี่ยอันเนี้ย อืมได้มาโอเคยังได้อยู่ครับ อยู่ไหนเอ่ย เขาไม่เกิดหลังอันนี้ไงในห้อง โบะ เรียบร้อยฮะขวามือมีอีกตัวหนึ่งครับ เออวอตโอ้โหแม่งสวนสามเม็ด คือยิงพลาดไม่ได้เลยอ่ะถ้าเจอไออูดอ่ะไออูดไอโอนี่คือมันสวนแป๊บเดียวก็คือจบแล้วอ่ะปืนมันกระหล่งโป้งเกิน โอเคครับรอรอรอ ซ้ายมือมีตัวนะเขาดักเราไม่หยุดเลยนะนี้ โอ้โหแต่ว่า ใจใครแข็งกว่ากันก็เท่านั้นแหละจบนะ ใจผมมันแข็งไง ปึ๊บ ข้างหน้าครับ โบะเข้าไปหนึ่งฮะ มาอีกไหม ข้างหลังโอ้โหเข้าเต็มเลยครับจังหวะนี้ ยังไงครับข้างหน้าวัดกันระยะไกลก็ยังโอเคครับข้างบนมาฮะตัวหนึ่งจะหลอยหรอน้องไม่ได้กินพี่หรอก ยังไงเออไออูดโอ้ ปืนโสโครกปืนขยะนะครับไม่ nerf สักทีนะครับ เพราะอะไรผมก็ไม่รู้นะ ผมบอกเลยนะ ที่ผมเบื่อผมอ่ะไม่ได้จะเลิกเล่น Call of นะครับผมพูดตรงๆแต่ผมเบื่อผมเบื่อเกมนี้อย่างหนึ่งคือปืนไหนเป็น meta ผมไม่ได้ว่าหรอกมันก็มีสมัยก่อนที่เป็น meta เรื่อยๆนะครับปืนโกงๆอะไรเงี้ย แต่มันเป็นนานเกินอ่ะคุณเข้าใจปะผมเจอจนมันเอียนอ่ะเหมือนคุณกินของอร่อยครับแรกๆมันก็อร่อยหลังๆมันก็โอเคกินได้แต่ว่าพอนานๆไปมันจะเริ่มเบื่อครับต่อให้มันเคยอร่อยแค่ไหนอ่ะ คือมันเยอะเกินไปครับผมไม่ได้ลองที่ว่ามันโกงเพราะว่า ผมก็เล่นได้อูดอะไรเงี้ยเวลาถ้าผมแบบว่าอยากจะเล่นก็เล่นนะครับคือ ไม่ได้ร้องเพราะว่าสู้ไม่ได้แต่ร้องเพราะว่ามันอิ่มแล้วอะนะครับ คือมันอิ่มแล้วกับปืนปืนนี้ครับไปไหนก็เจอแต่มันไปแต่ไป มุมไหนก็เจอแต่มันนะครับไม่ว่าจะไออูดหรือไอโอพอๆกันเลยนะครับ คือผมว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ย ผมว่าคนหายไปพอสมควรเลยนะกับการเอียนอะไรพวกนี้นะครับ ผมและหนึ่งในนั้นที่หายไปแบบค่อนข้างเยอะจากถ้าแบบว่าตีร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเล่นเมื่อก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ผมเล่นประมาณแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ วันหนึ่งคือเล่นน้อยมากครับ Battle Pass ที่ผมไม่ถึงเวลสิบด้วยซ้ำมั้งทุกวันนี้เออนะฮะก็ประมาณนี้ละกันนะฝากหน่อยนะครับสำหรับ เอ็ม สิบสาม ผมแนะนำนะซื้อนะครับ ถ้าคุณอยากจะเก็บเงินซื้อปืนสักกระบอกหนึ่ง เอ็ม สิบสาม ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนั้นมันเล่นได้ตลอดแทบไม่เคยตก meta ของมันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ